นี่แหละ Smart เอส ยู วี ที่จะอัพความ smart ไปอีกขั้น อัพดีไซน์สปอร์ตใหม่จาก ยู เค Design Center อัพให้สุดทุกเทคโนโลยีที่เหนือชั้น โห smart อะ อัพมุมมองให้เต็มตาด้วย Panoramic Sunroof New MG ZS Smart Up เอส ยู วี ที่เหมาะกับชีวิต smart ของทุกคน
สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานเปิดตัวรถยนต์ New MG ZS ของบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดค่ะสำหรับรถยนต์ MG ZS เราได้ทำการแนะนำครั้งแรกในตลาดประเทศไทย ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าชาวไทย และทำให้เป็นผู้นำหลักในตลาดรถยนต์ บี เอส ยู วี เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก New MG ZS นั้นได้รับการออกแบบให้มีความชัดเจนของเส้นสายมากขึ้น หรูหราทันสมัยมากขึ้น และผสานความเป็นสปอร์ตเพิ่มยิ่งขึ้น โดยจะเห็นได้จากการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนทางด้านหน้าและด้านท้าย เรามาเริ่มกันจากการออกแบบด้านหน้า โดยจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ตั้งแต่กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี Projector ที่มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น และตกแต่งบริเวณไฟตัดหมอกด้วยวัสดุสีดำ Piano Black เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พร้อมกันชนหน้าที่มีเส้นสายชัดเจน ในขณะที่ล้อนั้นเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายสปอร์ต ส่วนด้านท้ายนั้นมีการออกแบบให้มีเส้นสายและดีไซน์ให้สอดคล้องรับกับด้านหน้าอย่างลงตัว โดยเฉพาะไฟท้ายที่เป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่หรูหรามากยิ่งขึ้น เมื่อเราก้าวเข้าสู่ด้านในตัวรถนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะพบก็คือห้องโดยสารที่มีการออกแบบให้มีความหรูหรามากยิ่งขึ้น ตกแต่งด้วยสีทูโทนนะคะ แบบน้ำตาลดำ แล้วก็ยังมีการตกแต่งด้วยวัสดุบุนุ่ม เพื่อให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ในส่วนของเบาะนั่งเองเป็นแบบหนังนะคะ มีความนุ่มนั่งสบาย และเมื่อมาดูในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆภายในตัวรถ มีหลายสิ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างแรกก็คือในส่วนของตรงคอนโซลกลางที่มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว ซึ่งคุณสามารถที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนและควบคุมได้ง่าย นอกจากนี้ยังพร้อมที่จะรองรับในส่วนของ Apple CarPlay และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบ Android นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับกล้องมองภาพรอบทิศทาง Around View Monitor ที่คุณสามารถเลือกมุมมองเป็นแบบภาพสามมิติ หรือมุมมองจากด้านบน Bird Eye View และยังเลือกภาพจากมุมกล้องที่อยู่รอบตัวรถได้อีกด้วย จึงมั่นใจทุกครั้งที่ถอยจอดหรือขับขี่ในที่แคบ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจก็คือ หน้าปัดดีไซน์ใหม่ที่มีความสวยงามและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับหน้าจอ Digital Multifunction Display ขนาดใหญ่ถึง เจ็ด นิ้ว คุณจึงสามารถที่จะดูข้อมูลได้อย่างง่ายดายค่ะ นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ มาให้อย่างครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่พักแขนด้านหน้า เบาะคนขับปรับไฟฟ้า โดยเฉพาะช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ที่ปกติรถส่วนใหญ่จะมีมาให้เพียงแค่ สอง ช่อง แต่ New MG ZS นั้นเราให้มาถึง ห้า ช่องด้วยกันค่ะ โดยเพิ่มมา สอง จุดสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และอีกหนึ่งจุดที่สำคัญคือ บริเวณหลังกระจกมองหลังสำหรับเชื่อมต่อกล้องบันทึกภาพหน้ารถ ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า เอ็ม จี เรามีการใส่ใจแม้ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ New MG ZS นั้นยังมาพร้อมกับระบบ iSmart ซึ่งเป็นระบบการสั่งการอัจฉริยะ ที่จะมาช่วยเติมเต็มความเป็น Smart เอส ยู วี ให้มีความอัจฉริยะมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเป็น iSmart เวอร์ชันล่าสุด มีการออกแบบหน้าจอระบบการสั่งการแบบใหม่ และมีหลายฟังก์ชันให้พร้อมสำหรับการใช้งาน สามารถดูพยากรณ์อากาศรายวัน ฟังเพลงออนไลน์ที่มีมากกว่า หนึ่ง ล้านเพลง เข้าถึงทุกข้อมูลข่าวสาร รวมถึงการใช้งานระบบนำทางแบบ Real Time Navigation นอกจากนี้ New MG ZS ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของ เอ็ม จี นั่นคือการสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยค่ะ เพียงแค่คุณ Hello เอ็ม จี และตามด้วยคำสั่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิด Sunroof การเปิดปิดแอร์ หรือปรับระดับความเย็นของรถ ตลอดจนการสั่งคลื่นวิทยุและการโทรออกไปยัง call center นอกจากนี้ยังสามารถที่จะเช็คและสั่งการต่างๆ ผ่านทางมือถือสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย โดยท่านสามารถที่จะสั่งการเปิดแอร์ของรถไว้ล่วงหน้าได้เลยค่ะ เพื่อปรับอุณหภูมิของภายในห้องโดยสาร ให้พร้อมสำหรับการเดินทาง และเด่นยิ่งขึ้นกับระบบ Find My Car ที่จะช่วยระบุตำแหน่งของรถเพื่อให้คุณอุ่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของรถนั่นก็คือเครื่องยนต์ค่ะ ซึ่ง New MG ZS มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า และแรงบิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกันกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ใหม่ แปด สปีด ที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและตอบสนองดีขึ้น และยังสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ด้วยระบบเบรกมือไฟฟ้า และ Auto Vehicle Hold ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ New MG ZS มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Synchronized Protection System ที่มีมาให้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบที่ช่วยในการเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบช่วยในการรักษาเสถียรภาพของรถ รวมถึงระบบช่วยควบคุมการขับขี่บนทางลาดชัน Hill Start Assist System และ Hill Descent Control System พร้อมถุงลมนิรภัย หก จุด และระบบอื่นๆ อีกมากมาย โดยเฉพาะวันนี้ค่ะ เรามีฟังก์ชันใหม่มาแนะนำนั่นก็คือ Emergency Call ซึ่งท่านสามารถที่จะใส่เบอร์โทรศัพท์ของบุคคลใกล้ชิดสำหรับการติดต่อกรณีฉุกเฉินได้ในระบบค่ะ และในระหว่างการขับขี่นั้น หากมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น และระบบถุงลมนิรภัยทำงาน ตัวระบบจะมีการโทรอัตโนมัติจากตัวรถ และส่งข้อความระบุพิกัดตำแหน่งของรถ ไปยังเบอร์โทรที่ท่านได้มีการตั้งค่าไว้ เพื่อให้สามารถช่วยเหลือได้ทันที ซึ่งเป็นระบบที่สำคัญมากในเวลาฉุกเฉิน และนี่คืออีกหนึ่งความ smart ที่ช่วยเสริมความเป็น Smart เอส ยู วี ให้กับ New MG ZS ค่ะ
รุ่น C Plus ถือเป็นรถรุ่นเริ่มต้นของ New MG ZS นะครับ มีราคาจำหน่ายที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาจำหน่ายของรถรุ่น D Plus ก็คือ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคาจำหน่ายของรุ่น X Plus ก็คือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับราคาจำหน่ายของ New MG ZS นอกเหนือจากราคาจำหน่ายที่สามารถเป็นเจ้าของได้อย่างง่ายๆแล้ว รถรุ่นนี้มีความโดดเด่น ตั้งแต่การออกแบบที่เป็น Sport Premium เอส ยู วี อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ระบบความปลอดภัยที่เหนือระดับ พร้อมระบบอัจฉริยะ iSmart รวมถึงรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Android และ Apple CarPlay ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า New MG ZS คันนี้เป็น Smart เอส ยู วี ที่มีความสมบูรณ์และเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่จริงๆ ในช่วงเปิดตัว New MG ZS นี้ เราได้จัดแคมเปญสุดพิเศษให้ ตั้งแต่การผ่อนชำระด้วยดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมมอบประกันภัยชั้นหนึ่งฟรี หนึ่ง ปี นอกจากนี้ครับ ทางบริษัทขอมอบข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับลูกค้าทุกท่าน ด้วยการยืดเวลาการผ่อนชำระค่างวดออกไปเป็นเวลา สาม เดือน โดยออกรถวันนี้นะครับ ผ่อนงวดแรกในอีก สาม เดือนข้างหน้า เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นนะครับ กรณีที่ท่านออกรถในวันที่ สิบ เมษายน ท่านจะเริ่มผ่อนชำระงวดแรกในวันที่ สิบ กรกฎาคม ทั้งนี้ทางบริษัทหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อเสนอสุดพิเศษนี้จะช่วยแบ่งเบาภาระของทุกท่าน เพื่อร่วมกันก้าวผ่านช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน ผมขอย้ำว่าข้อเสนอพิเศษนี้สำหรับลูกค้าที่จองและรับรถ New MG ZS ภายในเดือนเมษายนนี้เท่านั้น สำหรับท่านที่สนใจ New MG ZS ของเรานะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม จี คาร์ส ดอท คอม นอกจากนี้ท่านที่สนใจที่จะไปชมหรือทดลองขับ New MG ZS สามารถไปที่โชว์รูมรถยนต์ MG ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ สาม ถึง ห้า เมษายนนี้เป็นต้นไป ผมขอแนะนำให้ทุกท่านนะครับ ที่สนใจ New MG ZS ของเรานะครับ โทรสอบถามหรือนัดหมายกับที่ปรึกษาการขายเป็นการล่วงหน้า โดยท่านสามารถค้นหาโชว์รูมรถยนต์ MG ใกล้บ้านท่านได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม จี คาร์ส ดอท คอม หรือโทรที่ call center หนึ่งสองหกเจ็ด เพื่อสอบถามรายละเอียด ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า New MG ZS Smart เอส ยู วี รุ่นใหม่ของ MG จะช่วยให้ชีวิตของคุณ smart ขึ้น อย่าลืมนะครับ ออกรถ New MG ZS ในเดือนเมษายนนี้ รับข้อเสนอพิเศษ ผ่อนดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ และชำระงวดแรกในอีก สาม เดือนข้างหน้า ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมการเปิดตัว New MG ZS ของเราในวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ